สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดประชา อาจารย์ให้เก้ามาตัวเดียวทุกท่าน เก้ามาตัวเดียวอาจารย์บอกว่ามาแน่ๆ นำไปเก็งกันดูครับจะมาบนอีกไหมหรือว่างวดนี้จะลงไปล่างทุกท่าน งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเก้าตัวเดียวแอดประชา ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลของแอดคุณนายนะครับ เลขเด่นสองตัวบนล่างของอาจารย์ได้ศูนย์กับเจ็ดทุกท่านศูนย์กับเจ็ด ตามนี้ครับวันที่ก็จะอยู่ตรงนี้สองห้าหกหกข้อมูลบนล่างเลขเด่นสองตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งลูดบนล่างเลขวิ่งสองตัวของแอดคอคนค้นสูตร งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้เจ็ดกับเก้าทุกท่านเจ็ดกับเก้า อยู่ตรงนี้ครับ ไปเก่งกันดูเนาะตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง วันที่สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกแอดคอคนค้นสูตร เป็นข้อมูลวิ่งลูดบนล่างทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับมีหกกับเก้า หวยออกเก้าศูนย์หกใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา งวดใหม่ชนกันห้าตัวนะครับทุกท่าน ตัวชนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็แปดทุกท่านวันที่อยู่ด้านล่าง แนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ของอาจารย์วันชัย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดไปดึงตัวเด่นกันดูเนาะ ถัดมายังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยใบนี้เป็นข้อมูล หลักสิบบนครับปล่อยสู่เดินเองอาจารย์ให้เด่นหนึ่งกับสี่ตัวเต็มของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับได้หนึ่ง สี่ แปดทุกท่าน ตามนี้ นำไปเก่งกันดูครับ ถัดมาจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลของแอดพฤหัสครับใบนี้ อาจารย์ให้เลขเด่นมาสามตัวทุกท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นบนหรือล่าง เลขเด่นของอาจารย์ได้สอง สาม แล้วก็สี่ทุกท่านสอง สาม สี่ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกหก ไปดึงตัวเด่นกันดูครับ จัดระเบียบกันดูเนาะตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะไปล่าง ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดพฤหัสครับใบนี้เป็นข้อมูลสองตัวแล้วก็สามตัว สามตัวของอาจารย์รูปแบบนี้ได้แปด สี่ หกครับสองตัวก็ได้สี่ หกทุกท่านแปด สี่ หกกับสี่ หก แต่เล่นจริงๆก็จะได้แปด สี่ แปด หก สี่ หกเนาะประมาณนี้ นำมาฝากทุกท่านนะครับเผื่อชอบ ถัดมาครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์บอกว่าชุดนี้พอรอผลออกอาจารย์ว่างั้น แนวทางของอาจารย์ก็จะมีข้อมูลชุดสามตัวมาให้เป็นแนวทางรวมทั้งหมดก็หกชุดขออภัยครับห้าชุดด้วยกัน แนวทางของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ สองพฤษภาคมหกหกแนวทางของแอดพฤหัส ถัดมาใครรอแนวทางเด่นบนของ Apple มาแล้วนะครับเลขเด่นสามขออภัยเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ งวดใหม่ได้หนึ่งสามห้าเก้าทุกท่านหนึ่งสามห้าเก้า วันที่อยู่ด้านบน จัดไปครับแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัว มาด้วยกันก็จะเป็น แนวทางเด่นครบบนทุกท่านมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมา มาไม่ครบทุกท่านขาดหลักร้อยไปเนาะไม่มีเลขเก้า แนวทางของอาจารย์มีหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับมีศูนย์กับหก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สองทับห้าทับหกหกเด่นครบบนของอาจารย์ก็จะมีเลขแปดขออภัยครับหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองทุกท่าน หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จัดระเบียบเข้าคู่กันดูนะครับแนวทางเด่นครบบนหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูล เด่นร้อยบนทุกท่านเด่นร้อยบน อาจารย์ก็จะมีแนวทางเลขเด่นไม้ทั้งหมดหกตัวได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดเด่นร้อยบน อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ด หวยออกเจ็ดหนึ่งล่างเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรเด่นล่างของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้าเจ็ดทุกท่านหนึ่งสามห้าเจ็ด แนวทางของ Apple ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางพิกัดบนแนวทางของแอดออสนะครับเลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์ทุกท่านแปดเก้าศูนย์ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มาสองตัวมีเก้ากับศูนย์ที่มาเนาะ หวยออก เก้าศูนย์หกครับงวดใหม่ได้ตัวเดิมแปดเก้าศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลพิกัดล่าง พิกัดล่างของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขเจ็ดอยู่ หวยออกเจ็ดหนึ่ง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านพิกัดล่าง เจ็ดแปดเก้ารอผลครับวันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของแอดออสพิกัดบนแล้วก็พิกัดล่าง ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดยายผา อาจารย์ให้แนวทางบทสรุปบนมาทุกท่านตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขสี่ สี่อยู่ตรงนี้นะครับ คู่โต๊ดของอาจารย์ก็จะมีสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งทุกท่าน สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง แล้วก็ อาจารย์บอกว่าถ้าสี่ศูนย์มาก็จะได้ศูนย์หกสี่นะครับศูนย์หกสี่ ถ้าสี่หนึ่งมาก็จะมี หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่ทุกท่าน ตามนี้ครับ ทุกท่านชอบสี่ศูนย์ก็ศูนย์หกสี่ สี่หนึ่งก็อยู่แถวด้านล่าง ทุกเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับด้วยรักแอดยายผา วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างสุด สองห้าหกหกตรงนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสรุปล่างนะครับ บทสรุปล่างของอาจารย์ตามนี้เลขเด่นของอาจารย์ก็คือเลขหนึ่งทุกท่าน เด่นหนึ่งล่าง เลขชุดของอาจารย์ก็จะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่ ตัวรองมีอยู่สองชุดนะครับ ตัวรองของอาจารย์มีหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหก อาจารย์มีแนวทางดับล่างมาให้ด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าดับสองห้าเจ็ดศูนย์ ตามนี้ทุกท่านบทสรุปบนล่างของแอดยายผา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดปูนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัว ได้สองกับเก้าทุกท่านสองกับเก้า ไปเก่งกันดูครับเก้าจะมาอีกไหมทุกท่านเก้าศูนย์อะไรดีครับ แนวทางหลักร้อยของแอดปูเนาะ สูตรของอาจารย์ได้สองกับเก้าทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ขุนแผนนครพนม อาจารย์ก็จะมีชุดเด่นมาให้สองชุดนะครับมีสามสองกับเจ็ดสี่ คู่โต๊ดของอาจารย์ก็จะมีสามเจ็ด สามสี่สองเจ็ดสองสี่ทุกท่าน ตรงนี้ น่าจะเป็นเลขเด่นของอาจารย์นะครับทุกท่านขออภัยด้วยเนาะมีสามสองกับเจ็ดสี่ จับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นครับสามเจ็ด สามสี่ สองเจ็ด สองสี่ แนวทางรอสอนอของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบน ของแอดรัฐเกตแก้วสิริครับ เลขเด่นสอนอบน วี หนึ่ง ของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สามแล้วก็แปดทุกท่าน ศูนย์ สอง สาม แปด จัดไปครับใครตามแนวทางสอนอบน วี หนึ่ง ของอาจารย์ มาต่อกันที่สิบหน่วยบนเลขตารางรูปแบบนี้ใครรอมารับไปครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับ เอาหกใส่เข้าไปก็จะได้ศูนย์ หกตรงนี้ทุกท่านเข้าสองตัวบนเนาะแล้วก็มีเก้า ติดหลักร้อยมาด้วยนะครับ เก้าไปหลักร้อยเนาะงวดใหม่สอนอบน ของอาจารย์ ก็จะอยู่แถวนี้ทุกท่านสองพฤษภาคมหกหก สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สองทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง จัดไปครับแคปหน้าจอให้ไวเลย แนวทางสอนอบนรูปแบบนี้ ต่อมาก็เป็นแนวทางหน่วยบนของอาจารย์เวียงพิง อาจารย์มีแนวทางหลักหน่วยบนมาให้หกตัวได้หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถัดมาครับวิ่งล่างตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้วิ่งเจ็ดมาอยู่นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบงวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งทุกท่าน วิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหนึ่งอีกตัวอะไรดีครับ นำไปเก่งไปลุ้นกันดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งล่างเลขวิ่งสองตัวของบายทริปเปิลพี สูตรของอาจารย์ได้สี่กับห้าทุกท่านสี่กับห้า วันที่อยู่ด้านบน ถัดมาก็เป็นแนวทางของแอดเฮงเฮงครับ สิบหน่วยล่าง สูตรที่สองทุกท่าน สิบหน่วยล่างสูตรที่สอง หลักสิบของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้า แปดหลักหน่วยของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้านะครับ ลงงวดแรกทุกท่านสูตรนี้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีครับอาจารย์เกษตรนาย่า เป็นแนวทางสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างมัดรวมกันทุกท่านก็จะได้แนวทางตามที่เห็นครับอยู่ในส่วนตรงนี้เนาะ อาจารย์เกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี มาต่อกันที่แนวทางของแอดอาร์ตชุดกล่องของขวัญ สูตรของอาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้ทั้งหมด อ่าสองสูตรนะครับสูตรละสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มัดรวมกันแล้ว ก็จะมีหกศูนย์ที่มานะครับมาเป็นตัวกลับทุกท่าน ก็ไปบนเนาะ หวยออกศูนย์หก งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตามที่เห็นครับสูตรแรกด้านบนได้เจ็ดห้าหกสูตรที่สองด้านล่างได้สามสองสี่ จับมัดรวมกันแล้วได้ตามนี้สองพฤษภาหกหก แคปหน้าจอให้ไวครับแนวทางแอดอาร์ต ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ